ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องจักรก่อสร้างที่ทรงพลังและเชื่อถือได้ที่สุดในโลก Caterpillar 336 GC Excavator รุ่นปี 2025 ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพความทนทานและการใช้งานอย่างคุ้มค่า 336 GC พร้อมลุยงานหนักทุกประเภทโดยลดต้นทุนการดำเนินงานลง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้รับเหมาเจ้าของเครื่องจักรหรือแฟนพันธุ์แท้เครื่องจักรหนัก อย่าเพิ่งไปไหนเพราะเราจะพาไปดูตั้งแต่ภายนอกยันราคากันเลย ภายนอก เพียงแรกเห็น 336 GC ปี 2025 ก็ดูแข็งแกร่งและดุดันโครงสร้างเสริมแรงเพื่อความทนทานสูงสุด ตัวโครงบนทำจากเหล็กคุณภาพสูงรองรับสภาพงานที่สมบุกสมบันได้อย่างดี ขนาดโดยรวมออกแบบให้คล่องตัวแต่ยังคงพลังระดับใหญ่ บูมและสติ๊กถูกออกแบบให้รองรับแรงกดสูง ด้วยการใช้ชิ้นส่วนหล่อคุณภาพสูง ไฟเลดสำหรับทำงานตอนกลางคืนมาเป็นมาตรฐาน และยังสามารถเลือกแทร็กแบบต่างๆ ให้เหมาะกับพื้นที่ใช้งานได้อีกด้วย สมรรถนะ หัวใจของเครื่องรุ่นนี้คือเครื่องยนต์ Cat C 7.1 ที่ประหยัดน้ำมันแต่ทรงพลังให้กำลังสูงสุดถึง 273 แรงม้ามาตรฐานไอเสีย Tier 4 Final เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมระบบไฮดรอลิกตอบสนองไวและแม่นยำ ควบคุมการขุดและยกน้ำหนักได้แม้ในงานหนัก ยกน้ำหนักได้สูงสุดประมาณ 33,500 ปอนด์และขุดลึกได้ราว 24 ฟุต ประสิทธิภาพการใช้น้ำมันดีขึ้นถึง 5%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนต้องยกนิ้วให้กับระบบโหมดเครื่องยนต์อัจฉริยะและระบบ Load Sensing ภายในห้องโดยสาร ภายในห้องโดยสารเน้นความสะดวกสบายและประสิทธิภาพการทำงาน ห้องโดยสารปิดสนิทและมีระบบกันฝุ่น กันเสียงเบาะนั่งปรับระดับและมีระบบรองรับแรงสั่นสะเทือน จอสัมผัสขนาด 10 นิ้วใช้งานง่ายมีระบบควบคุมแบบจอยสติ๊กที่สามารถปรับได้ พร้อมระบบวิเคราะห์เครื่องจักรในตัว มีบลูทูธ พอร์ต USB และระบบปรับอากาศเป็นออปชั่นเสริม วิสัยทัศน์ชัดเจนด้วยหน้าต่างบานใหญ่และกล้องมองหลังที่ติดตั้งมาให้เป็นมาตรฐาน ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัย Cat ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยอย่างมาก 336 GC มาพร้อมโครงสร้างป้องกันการพลิกคว่ำ ROPS และระบบแจ้งเตือนคาดเข็มขัดนิรภัย กล้องมองรอบด้านเพิ่มทัศนวิสัยรอบเครื่อง มีสวิตช์ตัดไฟฉุกเฉินที่เข้าถึงได้จากภายนอก นอกจากนี้ยังมีระบบ e-fence ที่ช่วยจำกัดการเคลื่อนไหวของเครื่องให้อยู่ในพื้นที่ที่กำหนด ป้องกันการชนสิ่งกีดขวางเหมาะมากสำหรับไซต์งานแคบ ราคาของ Caterpillar 336 GC รุ่นปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 330,000 ถึง 370,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ขึ้นอยู่กับออปชันและอุปกรณ์เสริมต่างๆ แม้จะเป็นการลงทุนสูงแต่ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ความทนทานและค่าบำรุงรักษาต่ำในระยะยาวช่วยให้คุ้มค่าอย่างแน่นอน และนี่ก็คือบทสรุปของรีวิว Caterpillar 336 GC Excavator รุ่นปี 2025 เครื่องจักรทรงพลังที่ผสานระหว่างความคุ้มค่า ประสิทธิภาพและความแข็งแกร่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับไซต์งานขนาดกลางถึงใหญ่ คิดเห็นยังไงกับเจ้าเครื่องนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชม